สวัสดีค่ะ วันนี้มาเหงาเรื่องคุณหมออัจฉริยะตอนที่หกถึงตอนที่เจ็ด ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณเพจผู้แปล AoiFlu ถ้าใครอยากอ่านเองหรือว่าอยากให้กำลังใจและสนับสนุนผู้แปลเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างนะคะ ในเพจยังมีมังงะสนุกๆให้น่าติดตามอีกหลายๆเรื่องเลย เข้ากำลังใจและสนับสนุนผู้แปลกันเยอะๆนะคะ ผู้แปลจะได้มีกำลังใจในการทำผลงานออกมาให้พวกเราได้รับชมกันมาๆนะคะ ก่อนที่จะไปเริ่มฟังกันฝากกดไลค์ที่สำคัญมากๆๆๆกดติดตามคอมเมนต์ติชมเพื่อกำลังใจให้ด้วยนะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มฟังกันเลย อืม ยกเลิกงานมั่นและต้องการเรียนวิชาทางการแพทย์ นี่มันเป็นคำที่ไม่น่าออกมาจากปากของเจ้าเลยนะ อูเสีย หรือจะเป็นเพราะเจ้าไม่มีวิญญาณภูตอัตลักษณ์กัน ถึงได้ตัดสินใจแบบนี้ ต่อให้เจ้าไม่มีมันทุกคนในวังหลินล้วนแล้วที่จะปกป้องเจ้าเอง โดยเฉพาะปู่ แล้วอะไรกันล่ะ ที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เจ้าตัดสินใจในเรื่องนี้กัน ท่านลุงท่านปู่ข้าน่ะจะไม่ยอมเป็นคนไร้ค่าหรือขยะในสายตาคนอื่นอีกแล้ว กล่าวได้ดีมาก สมแล้วล่ะที่เป็นหลานรักของปู่ ถ้างั้นข้าขอตัวกลับไปเรียนวิชาแพทย์ต่อที่ห้องนะคะ เจ้ารู้สึกว่าอูเสียเปลี่ยนไปมากตั้งแต่นางฟื้นขึ้นมาไหม ถ้าท่านพี่ยังอยู่แล้วก็ข้าเชื่อว่า เขาจะต้องมีความสุขมากแน่ หนึ่งเดือนต่อมา นายท่าน นี่มันก็ทั้งเดือนแล้วนะ ที่ท่านไม่ได้ย่างก้าวออกจากห้องเลยนะเมียว ท่านยังไม่เชี่ยวชาญในเรื่องนี้ ในการทดลองกับอดีตปู่โรคจิตของท่านที่โลกเก่าเหรอเมียว ไม่แน่นอน หมายความว่าท่านกำลังแกล้งศึกษาวิชาแพทย์ต่างๆ เพื่อที่ไม่ให้คนอื่นสงสัยสินะ แต่ตอนนี้คงถึงเวลาที่จะออกไปแสดงให้พวกเขาเห็นแล้วเมียว แน่นอน เมียว แน่นอนอยู่แล้ว มีเพียงแค่ข้าเท่านั้นแหละ ที่เข้าใจท่านมากที่สุดในโลกนี้ ในช่วงหลายวันที่ผ่านมาข้าได้ยินว่าท่านปู่และท่านลุงของท่าน ยังไม่สามารถจับคนที่ลอบโจมตีไอ้ขยะสองตัวนั้นได้เลย แถมตอนนี้ผู้คนมากมายยังคิดว่าท่านมีส่วนเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกด้วย แต่ท่านปู่ของท่านก็ยืนกรานที่จะปกป้องท่าน สิ่งที่จะสามารถเปลี่ยนชะตาชีวิตของข้าได้ ก็วิญญาณภูตอัตลักษณ์ของนายท่านไงล่ะเมียว ข้าว่าท่านลองศึกษามันไว้ดีกว่า อือหือเข้าใจแล้ว เมียว แล้วเจ้าดอกไม้นี่มันทำอะไรได้บ้างล่ะนายท่าน ข้าก็ไม่รู้สิ โอ๊ย อย่าดึงข้านะ เมียว นี่มันอะไรกัน นายท่าน ท่านอย่าดึงข้าแบบนี้อีกเลยนะ มันเจ็บนะรู้ไหม นายท่าน เมื่อกี้เจ้าเรียกใครว่านายท่านกันนะ แล้วเจ้ามาจากที่ไหนกันอ่า ข้าจะฆ่าเจ้า นายท่านปล่อยข้า ข้าจะไปจัดการมันให้เอง เมียว ข้าเข้าใจแล้ว เพราะฉะนั้นโปรดสงบเสงี่ยมด้วย เจ้าเป็นใครกัน นายท่าน ข้าคือบุญทริกหรือดอกบัวขาว เป็นวิญญาณผู้อัตลักษณ์ของนายท่าน นายท่านดูเหมือนว่าเจ้าวิญญาณพูดอัตลักษณ์นี้จะไร้ประโยชน์นะเมียว เป้าหมายบุญทริกหรือดอกบัวขาว ลักษณะเฉพาะ ตัวเล็ก อ่อนแอเปราะ เพศชายอาจจะพลังต่อสู้ศูนย์ อืม ข้ามีประโยชน์นะ ข้ามีประโยชน์นะนายท่าน กลีบดอกของข้าสามารถกักเก็บพลังได้ และเมล็ดของข้าสามารถชำระล้างไขกระดูกได้ นายท่าน เพราะฉะนั้นอย่าทิ้งข้าเลยนะ ชำระล้างไขกระดูก ข้าคิดว่ามันอาจจะช่วยท่านลุงได้แน่ เจ้าปิดห้องตายเพื่อเรียนตั้งหนึ่งเดือน ที่เจ้าออกมาแสดงว่าเจ้าคงเรียนเสร็จแล้วสินะ ค่ะ ท่านลุง ตอนนี้ดอกบัวกำลังบาน เดี๋ยวลุงสั่งให้พ่อครัวนำมันไปทำอาหารเย็นให้เจ้าแล้วกัน ท่านลุง ข้าขอลองเช็คขาของท่านหน่อยได้ไหมคะ ได้สิ หลงฉี ช่วยถกขากางเกงข้าขึ้นให้หน่อย เอ๊ะ นี่มันไม่ใช่การบาดเจ็บธรรมดาเลยนะ ผิดนี่ ข้าได้ยินว่า แม้แต่ประมุขของนิกายชิงหยุนยังรักษาไม่ได้เลย ท่านลุง ท่านเชื่อใจข้าไหม อืม ลุงเชื่อใจเจ้า ท่านลุง ได้โปรดอ้าปากด้วยค่ะ เออเออ มันคืออะไรกัน มันคือเมล็ดของดอกบัวที่ข้าเก็บมาเมื่อวันก่อนค่ะท่านลุง นายท่าน ร่างกายของท่านอ่อนแอ แถมท่านยังกินเมล็ดดอกบัวที่มีสรรพคุณในการกล่อมประสาทไปอีก ข้าคิดว่าข้าควรสั่งให้พ่อครัวปรุงซุปขิงให้ท่านกินนะครับ ไม่ต้อง ถึงนางจะดื้อขี้เล่นไปหน่อย แต่ยังไงนางก็เป็นหลานแท้ๆของข้า มีสายเลือดเดียวกัน เป็นคนของตระกูลจินเช่นเดียวกัน แม้ว่าข้ากับท่านพ่อจะต้องตายในวังหลิน แต่เจ้าจะต้องอยู่รอดเพื่อปกป้องอูเสียนะ หลงฉี ข้าเชื่อว่ามันไม่มีอะไรที่ทำให้เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นในวังหลินหรอกครับ เสียน้อยของข้านางอยู่ไหนกัน เรียนนายท่านที่เคารพตอนนี้นายหญิงกำลังอยู่ในสวนครับ แล้วทำไมวันนี้นางถึงยอมออกมาจากห้องกันล่ะ ข้ารู้เพียงว่านายหญิงนำเมล็ดบัวหิมะเท่าฐานมาให้ลุงของท่านกินเท่านั้นครับ ขอบใจมาก นายท่านและตอนนี้พวกสามอาณาจักรกลางเริ่มเคลื่อนไหวแล้วครับ ในที่สุดพวกนั้นมันก็เริ่มกระสับกระส่ายแล้วสินะ เจ้าออกไปได้แล้ว ครับนายท่าน เมล็ดดอกบัวขาวใช้เวลาหนึ่งปีในการสร้างเมล็ดออกมาสองเมล็ดตอนนี้ท่านใช้ไปแล้วหนึ่งเมล็ดจึงเหลือเพียงแค่สามเมล็ดเองแถมนายท่านยังใจกว้างเกินไปแล้วนะที่ใช้เมล็ดบัวหนึ่งเมล็ดเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บของท่านลุงท่านนะ ก็สำหรับท่านลุงมันมีค่ามากนี่ ผู้คนมากมายทำได้แม้แต่สังหารครอบครัวของตัวเองเพื่อที่ได้เมล็ดบัวหิมะเท่าฐานเพียงแค่เมล็ดเดียวเมื่อกี้ข้าได้ยินพวกเจ้าพูดกันว่าได้ให้เมล็ดบัวกับท่านลุงของเจ้าไปสินะแถมเจ้าก็ดูจะไม่เสียดายมันด้วย เอ๋ยทำไมแกถึงมาอยู่ที่นี่ได้ไม่ใช่ว่าแกหายหน้าไปเป็นเดือนแล้วเหรอ อืมว่าแต่ทำไมเจ้าถึงมาอยู่ในห้องของข้าได้กัน ก็ข้ามารอเจ้าไงล่ะ แล้วเจ้าต้องการอะไรจากข้ากันล่ะ ข้าไม่อยู่ตั้งนานเจ้าไม่คิดถึงข้าบ้างเหรอ แล้วทำไมข้าจะต้องคิดถึงเจ้าด้วยล่ะ แล้วนี่เจ้าไม่อยากรู้อยากเห็นเหรอว่าข้าไปทำอะไรที่ไหนมา แล้วทำไมข้าต้องอยากรู้อยากเห็นเรื่องของเจ้าด้วยล่ะ คำพูดของเจ้ายังเย็นชาเหมือนเดิมเลยนะ ไอ้ปีศาจนี่แกลวนลามนายท่านของข้าเหรอข้าจะจัดการแกเอง เมียวนายท่านข้าขอโทษด้วยที่ไม่สามารถปกป้องท่านได้พอดีไอ้ปีศาจนี่มันแข็งแกร่งเกินไปเมียว เมียวเมียว อีกไม่นานข้าจะต้องออกไปทำธุระอีกยาวนานกว่ารอบนี้และถ้าเจ้าคิดถึงข้าแล้วก็ข้าจะรีบกลับมาหาเจ้าทันทีเสียน้อยของข้า ไม่ล่ะข้าไม่มีทางเรียกเจ้ามาหรอกเพราะว่ามันเสียเวลาอ่านหนังสือของข้าแล้วก็อย่ามาเรียกข้าว่าเสียน้อยอะไรของเจ้าอีกด้วย เสียน้อยนี่เจ้าไม่แคร์ข้าถึงขนาดนี้เลยเหรอ นายท่านแย่แล้ว อืมเกิดอะไรขึ้น คุณหนูคุณหนูคุณหนู ตอนนี้แย่แล้วพิษของนายท่านกำเริบและกำลังอ้วกออกมาเป็นเลือดด้วยครับ คุณหมอ อาการของลูกชายข้าเป็นยังไงบ้าง ท่านเจ้าวังหลิน ข้าว่าท่านเตรียมจัดงานศพดีกว่าครับ ไม่มีทางอื่นแล้วเหรอ ที่จะช่วยนายท่านได้นะ ไม่มี แต่ข้าคาดว่าเขาคงมีชีวิตอยู่ไม่ถึงคืนนี้หรอก ท่านเจ้าวังหลิน ทำไม ทำไม ทำไมมันถึงได้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นกัน ใครที่ไหนมันกล่าวว่าท่านลุงของข้าจะมีชีวิตอยู่ไม่ถึงคืนนี้กัน ฮะ คุณหนู คุณหนูมาที่นี่เหรอ มันช่างไร้สาระสิ้นดี อูเสีย เจ้ามาทำอะไรที่นี่กัน ข้ามาเพื่อรักษาท่านลุงค่ะท่านปู่ รักษานายท่านเหรอ ถ้านายท่านไม่กินเมล็ดบัวของคุณหนูเข้าไปแล้วก็ นายท่านจะไม่ต้องเป็นแบบนี้ ข้าไม่อยากเสียเวลามาต่อล้อต่อเถียงกับเจ้านะ เพราะงั้นทำตามที่ข้าสั่งด้วย ข้าต้องการเตาร้อนๆสิบใบ นำมันไปไว้ที่ห้องของท่านลุง จากนั้นปิดประตูหน้าต่างให้หมด ข้าจะขับพิษของท่านลุงโดยการฝังเข็ม ก็จบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ที่สำคัญมากๆๆๆกดติดตามคอมเมนต์ติชมเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเข้ากำลังใจและสนับสนุนผู้แปลได้ที่เพจ AoiFlu แปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างแล้วนะคะ ในเพจยังมีมังงะสนุกๆให้น่าติดตามอีกหลายๆเรื่องเลย เข้ากำลังใจและสนับสนุนผู้แปลกันเยอะๆนะคะ ผู้แปลจะได้มีกำลังใจในการทำผลงานออกมาให้ผู้เราได้รับชมกันบ่อยๆนะคะ